สวัสดีครับเราสู่ Parkmalody นะครับผม
ถ้ามึงไม่หยุดแกล้งกูกูจะพูดชื่อ
เอามึงมานั่งนี่
มา เริ่มพูดโอ้โห นี่มันใหญ่โคตรง่าย
เอาเริ่ม
เฮ้ยโคตรง่ายมาคือทุกคนจะสังเกตว่าตอนนี้มัน
เอาพี่เนี่ย
อะไร
เขาหวัดดีไปแล้วไอ้สัตว์
มึงว่าใคร
เรากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับ
เห็นไหมโซฟาใหม่ด้วยเรา
โอ้
โซฟาใหม่
จริงๆพวกมึงน่าจะกลับไปอย่างที่พวกมึงเคยกลับ
เอาเดี๋ยว
เราอยู่กันหลายคนแต่เราไม่ใส่แมสเพราะว่านี่ก็อยู่บ้านมาจะเกือบเดือนแล้วไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ออกไปไหน
นี่ก็เพิ่งกักตัวเสร็จมาก็แบบว่าไม่ได้ออกไปไหนเหมือน
เพิ่งกักตัวเสร็จ ใช่ อันนี้ก็กักตัว 14 วัน 4 วันก็ติดเชื้อนะครับผมก็เลยพอรู้ตัวติดเชื้อแล้วก็มา
ใช่
เอามาแพร่ให้เราต่อใช่
ได้เพราะว่ากักตัวแล้วใช่ป่ะ
ก็ให้พวกมึงสบายใจแล้วแต่ว่าเป็น
ใช่
นี่เล่าหรอเล่าก่อนให้แม่ดู
อยู่
ถ้าแม่ดูอยู่ก็คือว่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้โกรธอะไรกันเลยเว้ย
หลายๆคนอ่ะเขาจะมองว่าแบบสองคนที่หายไปทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยกักตัว
หายไปไหน
in trend หน่อยอยากเป็นคนสุ่มเสี่ยงบ้าง
ใช่
อยู่ครบทุกคนนี่ทุกคนพี่หนมอยู่มอสอยู่จุ๊บจิ๊บอยู่
ไม่สามารถทะเลาะได้
ทำไมทะเลาะไม่ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวความลับแตก
เหี้ยทั้งหมด
เหี้ยทั้งหมดเลย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เฮ้ยแม่
ทุกคนวิธีการเล่นนะครับผมคือเราต้องทวิสอันนี้ และนี่มันจะมีบอกเลยมือขวาเท้าซ้ายอะไรเงี้ย
แล้วเกมนี้ต้องใช้ขิงถือเหรอ
คนแรกคือใคร
ผมเอง
พี่ปา
ป้าก่อนนะ
เรียงอย่างนี้เลย
ป้าเป็น
แพ้
มือ
ยัง
มือซ้ายสีเขียว
พอเป็นอย่างนี้ผมต้องทำอย่างนี้ยกทุกอย่างหมดนะ
มอส
เท้าขวาสีเหลือง
เขาจะมาใกล้กูทำไม
ยกไปเลยค่ะต่อไปจุ๊บจิ๊บนะคะเท้าซ้ายสีเขียว
อุ้ยก็สี่ใบ
ไปเลยจ้าต่อไปน้องกายฮะเท้าขวาสีแดง จะเต็มแผ่นอยู่แล้ว
กายจะไป
อันเท้าซ้ายว่ะเอาขวาถูกแล้ว
อุ้ย เฮ้ยออกว่าดิ ป๊าบมือซ้ายสีแดง
เอาผมย้ายได้อะไร
มอสมือซ้ายสีน้ำเงิน
พี่แม็กมึงโกงวะเนี่ยมึงหมุนให้กูเห็นดิมึงหมุนให้กูเห็นดิ
ไม่ได้โกง นี่ไงมือซ้ายสีน้ำเงิน นั่นแหละ
มึงห้ามนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
ต่อไป
ใช่ไม่ใช่มึงต้องไอ้ตัวลงแบบนี้เว้ยเขาห้ามให้นั่งเลย
ต่อไปจุ๊บจิ๊บมือซ้ายสีเหลือง
นี่มึงต้องเอาลงแบบนี้เว้ย
เส้นยึดอ่ะ
นี่กูทำได้มั้ง
น้องกายเท้าซ้ายสีน้ำเงิน เฮ้ยได้ง่ายจังเลย้อ่ะ
โอ เจ๊โกปะเนี่ย
กูไม่กอกูเหมือนจริง
มึงกลัวมีคนโกงอีมอสห้ามเกาะกู
ป้ามือขวาสีน้ำเงินเฮ้ยผมได้อยู่เนี่ยต่อไป
พี่เบงแล้วเร็ว
mostinn
ป้าพี่กายทำไมวะได้แต่มือ
mostinn เอาเท้าซ้ายเลือกได้เอาอันไหนก็ได้เท้าซ้าย จุ๊บจิ๊บมือซ้ายสีเหลืองอันหนึ่งต้องย้าย
โอ้โห
ต่อไปน้องกายมือซ้ายสีน้ำเงินครับ ยกตัวไว้นะปักมือขวาสีเขียว
กูบอกแล้วมันเป็นเกมแบบนี้มันจะยาก
ไปเลยไปเลย
อีมอสแพ้แล้ว
จุ๊บจิ๊บยกมือซ้ายออกได้น้องกายมือขวาอันไหนก็ได้ครับ
เหลืองไปอะ
กายต้องดุกระดกตูดขึ้น
ต่อ
แบบนี้มันต้องยืนแบบนี้ตลอด
ไปปา ร์คมือซ้ายสีน้ำเงิน จุ๊บจิ๊บมือซ้ายสีน้ำเงิน
อู้
เหลืออันเดียว
ไปตุ้ม โอ้ยตลอด
ต่อไปน้องกาย
เมื่อไหร่กูได้ขาเนี่ยกูอยากยืน
น้องกาย เท้าซ้ายสีแดง
มึงเมื่อกี้กูไม่ได้เลย
เท้าซ้ายสีแดง
กาย เฮ้ยใครได้อยู่
กายต้องยกตัวขึ้นแบบนี้เว้ย
ต่อไปปาร์
ใช่ นี่คือวิธีเกมที่ถูก
คเท้าขวาสีเหลืองได้แล้วเนี่ยโอเคได้ยืนละต่อไปจุ๊บจิ๊บ
พี่ปาต้องยกตัวขึ้นด้วย
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
พี่เป๊กเรียกอยู่นั่นแหละ
มือขวาอันไหนก็ได้
อันนี้เลยกู
มือซ้ายแกง
เอามือก่อน
ย้ายดิย้ายตัวเองย้ายเลยย้าย
โอ้โห
ย้าย ต่อไปน้องกาย
มึงกูก็ขยับมาอันนี้ไม่ได้ใครจะไปขยับได้
น้องกายมือขวาสีแดงต่อไปปาเท้าซ้ายสีเหลือง
ต้องยกตูดขึ้นแบบนี้ห้ามลงนะขาห้ามงอนะขาห้ามงอ
น้องกาย น้องกายเท้าขวาสีน้ำเงิน
เท้าขวาสีน้ำเงินเหรอ
ใช่
ไปข้างล่าง
โอ้ย สุดยอดอ่ะ
พี่ปาครับเอาตูดลง
ต้องเป็นอาจารย์
ปาร์คยกมือซ้ายออกได้กายเท้าซ้ายสีแดง
สบายนะน้ำหนักอยู่ฝั่งเดียว
เท้าซ้ายสีแดง
เอาแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย ปาร์คมือซ้ายสีน้ำเงิน
ป้ามึงจะมาสู้กับทาซานได้ยังไงกูบอกก่อน
เท้าซ้ายสีแดง
ข้างนี้
เฮ้ย สุดยอดอ่ะ
ไอ้กายเอาว่ะ
ปาร์คเท้าขวาอันไหนก็ได้
พี่ปาแกตูดตกดิ
น้องกายมือซ้ายสีเหลือง
ฝั่งนี้ฝั่งน้ำเงิน
ปาร์คมือขวาสีน้ำเงิน
โอ้โหเหี้ย ไปหนีกายก่อน
กายเท้าซ้ายสีเหลืองเฮ้ยง่าย
โอ้ยโชคดีแล้ว
เอาตัวขึ้น
บอกมา
ปาร์คเท้าขวาอันไหนก็ได้
ไปนี่ละ
น้องกายมือขวาเอ้ยมือซ้ายสีเหลือง
มือซ้ายคือมือไหนอะ
มือนี้มือนี้ ปาร์คเท้าซ้ายสีแดง ได้ยัง
โอ้โห โคตรไกลอ่ะพี่ตั้งหลุดแล้ว
เก่งมากที่รัก
มึงจะสู้ทาซานได้ไงกูถามหน่อย มึงดูตีนมันด้วย
มึงกูบอกเลยว่าถึงกายจะเอาพันอีก8 รอบก็คือมือยังอยู่นู่นได้วันนี้เป็นคู่กิติมาศักดิ์ระหว่างขิงกับตีนไก่ แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
เดี๋ยวจะไม่ได้มาอีก มือซ้ายอะไรก็ได้
เอาละครับพี่เป๊ก
ขาตึงแล้วอะ
แม่นี่เท้าอะไร
เท้าซ้ายอะไรก็ได้
เท้าซ้ายอะไรก็ได้ไม่เอาเท้าไปวางก่อนก็ได้
เป๊กแขนซ้าย
ผมรู้เทีย
ได้แล้ว จับได้แล้ว
ขอบคุณมากเกินไปเมื่อกี้มันมีพิรุธมันทำอะไรกันไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้อะไรแต่มีพิรุธไหนไม่มี
คุณทำอะไรกันอ่ะ
มึงมีพิรุธเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้นั่นอย่างเงี้ยคือพิรุธ
อะไรไม่มี
อย่างเงี้ยคือพิรุธ
ดูกล้องนู่นตราบใดที่ลงสีม่วงให้คนที่อยู่ตรงเนี้ยเลือกให้
ได้
เอาดิ
อุ้ยมือไปโดนโทษที
เลือกสีเลยนั่นนี่อยากได้สีอะไรคะสีเหลือง
อ่ะแม่ได้สีเหลืองอ่ะต่อไปให้เป๊ก
ไม่เอาใหม่ไหม
ไม่ได้ เฮ้ยพอดีเลย
โอ้ย
ไม่ทำจริง
ถ่ายไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่ทำจริง
ซ้ายหรือขวา
พี่เป๊กถ้าเกิดพี่เป๊กตัดต่อเป๊กจะรู้เลยว่าหมุนด้วยความสัตย์จริง
ได้มือซ้ายสีเขียว
แม่มือซ้ายสีน้ำเงิน
ซ้ายสีน้ำเงิน
นั่งยองไม่ได้ต้อง นั่นแหละ
โอ้
เท้าซ้ายสีแดง
เท้าซ้ายสีแดงพี่เป๊ก
หมุนตอนไหน
หมุนแล้ว
แม่เท้าซ้ายสีเขียว
พี่เป๊กต้องต่อให้แม่
เดี๋ยวยังไม่หมด
พวกมึงเอามือล็อกกันไว้อะไอ้พวกเหี้ย
ของพี่เป๊ก
ไม่
เท้าซ้ายสีเหลือง
โอ้ยเหี้ยแม่ไปปวดตดอ่ะ
ขวาสีแดง
แดง
เอ้า
พี่เป๊กเท้าซ้ายสีเขียว
ไม่เท้าขวาสีเขียว
เท้าขวาสีเขียวดูผิดดูผิด
ดูผิด
เท้าขวาสีเขียวใช่แบบนั้นแหละพี่เป๊ก
กูสงสารแม่กูเลยตอนเนี้ย
ของแม่นี
เร็ว
มือ
มือซ้ายสีเหลือง
ขาสั้น
นี่
ดูให้กล้องดูให้เป็น
ให้กล้องเป็นหลักฐานพี่เป๊ก
เท้า
เท้าซ้ายสีแดง
เท้าซ้ายสีแดง
เร็วๆนี่กล้องเห็นอยู่
ก็เห็นอยู่
นั่นแหละใช่แม่นีมือขวา
มือซ้ายสีน้ำเงิน
มือซ้ายสีน้ำเงิน
อุ้ยนะคะอุ้ย
ยอมแพ้ไหมยอมแพ้ไหม
เป๊ก
ไม่
พี่เป๊ก
เรียกเขาเหี้ยแล้ว
พี่เป๊กเท้าซ้ายสีเขียว
ไม่ใช่อีบ้านี่มันเป็น
เท้าซ้ายสีเ
มือซ้ายสีเขียว
แม่
พี่เป๊กแล้ว ตัวขึ้นเลย แม่เท้ามือขวา
สีเหลือง
มือขวาสีเหลือง
ขวา
ให้ทุกคนดูเลยว่าไม่ได้โกงเนี่ยไม่ได้โกง พี่เป๊กมือขวาสีเหลือง
สีแดง
เหลืองแล้วแม่
สีอะไรก็ได้อะเท้าซ้ายสีอะไรก็ได้
เท้าขวาสีแดง
ใครแม่นะ
ใช่
โอ้โห
ไปไม่ถึง
เอาแม่ไปเลย
ไปเลยเท้าขวาสีแดง
ไอ้หนึ่งแม่ไอ้หนึ่งแม่
นี่ครับกล้องเป็นพยานนะครับของพี่เป๊กนี่ มือซ้ายสีแดง
เฮ้ยได้เว้ย
เอาสิเอาสิเอาสิ
พี่เป๊กต้องเด้งตัวขึ้น
เอาสิ
ของแม่
ได้
ของแม่มือขวาสีแดง
เอ้ย
ทำไมมันดูคอนทราสต์กันแล้วกันนะ
อันนี้ของพี่เป๊กครับทุกคนของพี่เป๊กครับสีอะไรเนี่ยกว่าไม่ออก
ไอ้เหี้ยแล้วกูตอแหลเนียนมาก
เร็วไปแล้ว
เอาความเห็นไหมความจริงความจริง
อะไรอ่ะ
อองเป็นเท้าซ้ายสีอะไรดีนะสี
สีน้ำเงิน
สี
เหลืองสีเหลือง
มันง่ายเนี่ย
เหลืองมันง่ายสีน้ำเงินดิ
สีแดง
เท้าอะไรนะ
สีแดง
แดงแล้วก็เลือก
เท้าซ้ายสีแดงเหรอ
ใช่
นี่ไงสบาย
แม่ขวาเขียว
เท้า
เท้าขวาเท้านู้นมาอยู่สีเขียว
เฮ้ย
แม่เต้นเลยครับ
พี่บอยอ่ะ
พี่บอยพี่เป๊ก
ซ้ายเหลืองมือซ้ายเหลือง
มือซ้ายสีเหลือง ยาก โคตรยากเลย
มาเป็นดวง
เอาแล้วมันหมุนไม่ค่อยไปมันหมุนไม่ค่อยไป มันหมุนไม่ค่อยไปเลยแม่
แม่ยกแขนขวาขึ้นได้
ฮะ
ยกแขนขวา
แม่ต้องเอาแขนขวาไปคอยความขวาง
ไปคู่เลย
เรียบร้อย
ตุยคู่
ชนะจ้ะ
แม่นี่ชนะเพราะว่าพี่เป๊กลงพื้นก่อนพี่เป๊กลงพื้นก่อน
อุ้ย
เอาบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ได้ง่ายนะครับทุกคน
ไม่ง่ายไม่ง่ายยากมาก
ยากมาก
ปวดตึงไปหมดเลยอะ
แล้วตอนที่หน้ามันจะลงอ่ะมันไม่สามารถแบบฮึบกลับมาได้คือต้องลงไปเลยพี่เป๊กแพ้นะเพราะว่ารอบนี้
เอาทุกคนในรอบนี้นะครับพี่เป๊กก็เป็นฝ่ายแพ้ไป
ใช่เพราะ
ใช่ลงพื้นก่อน
เป๊กล้มก่อน
สาธุใครโกง
เอาทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นใครที่สนใจก็ไปหาซื้อเอาเพราะว่าทุกอย่างผมซื้อบางคนถามว่าซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยผมซื้อในพวกแบบแอปช้อปปิ้งทั่วไปเลยอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ฝากช่องไว้ฝากช่องไว้
ฝากช่อง mostinn ค่ะ
pexguylife นะครับอย่าลืมไปกดนะอย่าลืมกดนะบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 